นี่นะครับ เราจะโน้มต้นเขาลงให้ต่ำๆเลยนะครับ ให้ต่ำสุดเลยนะครับ โน้มต้นลงมา สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านทำการเกษตรแบบบ้านๆ ไม่เน้นวิชาการเพียงแต่ทำแล้วเรากินได้ปลอดภัยจากสารพิษสารเคมีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำพี่ๆเกษตรกรนะครับ ในเรื่องของต้นมะละกอนะครับ ที่มันสูงเกินไป วันนี้เราจะมีเทคนิคและก็วิธีทำที่จะไม่ให้ต้นมะละกอเนี่ยมันสูงเกินไป เรียกว่าการโน้มต้นนะครับ วิธีการก็คือนี่นะครับ เราจะโน้มต้นของเขาลงมา แล้วผมก็มีนี่นะครับเป็น เป็นไม้ไผ่ที่ผมตัดเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นปลายแหลมนะครับ แล้วก็เสียบลงไปที่ดินครับ ปักลงไปนะครับ แล้วก็ตอกครับ แล้วก็มัดด้วยเชือกฟางนะครับ นี่นะครับ เราจะโน้มต้นเขาลงให้ต่ำๆเลยนะครับ ให้ต่ำสุดเลยนะครับ โน้มต้นลงมา ครับ ถ้าเป็นช่วงที่เป็นช่วงเช้าเช้านะครับ ช่วงที่เขายังสดอยู่มันจะหักนะครับ เราจะทำในช่วงที่ เขาอ่อนแบบนี้นะครับ เป็นช่วงเย็นที่เขาอ่อนนะครับ แล้วผมก็จะมัดเลยนะครับ โน้มให้ต่ำลงไป สมควรที่จะทำในช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ย เขายังจะสดอยู่ นะครับ เป็นมันจะลำบากในการโน้มนะครับ เขาอาจจะหักได้ เพราะฉะนั้นให้ทำในช่วงเย็นนะครับ เอาต่ำๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย โอเค เสร็จแล้วเขาก็จะ โตขึ้นนะครับ เวลาเขาโตขึ้นตรงนี้ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะโน้มขึ้นมาข้างบนนะครับเมื่อเขาโตเขาก็จะเป็นโน้มแบบนี้นะครับโน้มขึ้นไปข้างบนจะทำให้ต้นเขาเนี่ยเตี้ย เราสามารถที่จะดูแลได้สะดวกสบายเลยนะครับ แล้วก็เก็บผลได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องไป ใช้ไม้สอยนะครับเพราะเขาไม่สูง นะครับวิธีนี้เรียกว่าวิธีการโน้มต้นนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้ต้นมะละกอนะครับที่มันโน้มต้นลงมาทำให้ลูกทำให้ผลของมะละกอเนี่ยอยู่ใกล้มือของเรานะครับสามารถที่จะดูแลรักษาได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะเก็บได้ง่ายด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าพี่ๆเกษตรกรคงได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ เยี่ยมเลย ต้นนี้ก็ทำนะครับ อ่าต้นนี้ก็โน้มแล้วนะครับ นี่เลย สุดยอด ต้นโน้นก็จะโน้ม